วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ตลาดใหญ่ของเมืองเชียงใหม่กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งหลังจากโควิดระบาด ขณะที่สถานการณ์ภาพรวมยังไม่ดีขึ้นนะครับ จังหวัดเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อวันนี้ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด คน แล้วก็ต้องออกคำสั่งปิดสถานที่เสี่ยงเพิ่มเติมครับ ชาวจังหวัดเชียงใหม่ทยอยเข้าไปซื้อของในตลาดเมืองใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับที่กลับมาค้าขายเป็นปกติวันแรก หลังจากถูกปิดไปกว่า สอง สัปดาห์เนื่องจากโควิดระบาดมีผู้ติดเชื้อสะสมมากกว่า หนึ่งพัน คน ผู้ค้าระบุว่าการปิดตลาดส่งผลกระทบอย่างมากนะครับ สินค้าที่สั่งมาก็ต้องเอาไปขายออนไลน์ และไม่สั่งเพิ่มอีก ส่วนวันนี้แม้จะกลับมาเปิดตลาดได้แต่ว่าลูกค้าน้อยกว่าช่วงปกติมากครับ
ต้องไปลงทะเบียน ต้องไปลงทะเบียน ต้องไปตรวจโควิด ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ไปยื่นทำเรื่อง อย่างเราผู้ซื้อบางคนเขาก็ เขาบอกว่ามันยุ่งยาก เขาก็ขี้เกียจไปลงทะเบียนไง ลูกค้าอาจจะหายไปอยู่นะ <chuckles>
ครับ ก็คือก็คืออย่างจากการสังเกต ช่วงนี้ถ้าตามปกตินี่คนจะเต็มถนนนะ
คนเยอะมาก คนจะเยอะกว่านี้
โดยก่อนเปิดตลาดนะครับ ผู้ค้าและผู้ซื้อทุกคนต้องลงทะเบียนตามจุดที่ทางเทศบาลนครเชียงใหม่จัดขึ้น เพื่อรับใบอนุญาต แล้วก็มีการจัดจุดตรวจเข้าออกตลาด ห้า จุดนะครับ ผู้ที่จะเข้าพื้นที่ต้องมีหลักฐานยืนยันการฉีดวัคซีนอย่างน้อย หนึ่ง เข็ม และจะมีการตรวจสอบใบอนุญาตของผู้ค้าทุกคนครับ
ผู้ขายได้ได้ได้ไปตรวจโรคเรียบร้อยแล้วนะก็จะ ก็ความปลอดภัยก็น่าจะมีเพิ่มขึ้นส่วนส่วนหนึ่งครับแล้วก็ในส่วนของผู้ซื้อเองด้วยเพราะตอนนี้จากจากจากจำนวนที่ลงทะเบียนมาวันแรกนะครับทางผู้ขายเองมีมีลงมาอยู่ห้าอยู่อยู่อยู่ห้าร้อยล้าน หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับทางผู้ซื้อก็ประมาณสอง สอง สองพัน คนในช่วงวันแรกก็ทำให้กลุ่มกลุ่มแรกประมาณ สามถึงสี่พัน คนเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่คาดคาดว่าจะมีความความความปลอดภัยครับผม
ส่วนที่จุดตรวจโควิดตลาดวโรรสนะครับ เช้าวันนี้มีคนมารอตรวจจำนวนมาก ทำให้เทศบาลนครเชียงใหม่ต้องเพิ่มจุดตรวจอีกแห่งหนึ่ง เนื่องจากเกรงว่าความแออัดจะทำให้เกิดการแพร่เชื้อ เพราะว่าตลาดวโรรสก็ถือว่าเป็นจุดเสี่ยง วันนี้เชียงใหม่มีผู้ติดเชื้อใหม่นะครับ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด คน ขณะที่คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดออกคำสั่งปิดสถานที่เสี่ยงใน สี่ อำเภอนะครับ ซึ่งมีทั้งบริษัทเอกชน อู่รถยนต์ หอพัก และชุมชนอีกหลายหมู่บ้านครับ